จะไปไหนอ่ะ
ไปทำงานสิวันนี้มีประชุม
ทำไมดูชิลจัง ไม่กลัวรถติดหรือไง
สบายมาก เสร็จละ
เดี๋ยวนะ ไหนบอกว่ามีประชุม ไม่แต่งหน้าเลยเหรอ
ไม่แต่งลุคนี้แหละ ยุคนี้เขา work from home กัน
และไม่กลัวแสงแดดทำร้ายผิวบ้างเลยหรือไง ไหนจะความร้อน
ไม่กลัว เพราะเรื่องกันแดดกันความร้อนภายในบ้านเนี่ย ต้องยกให้พี่เขา
แล้วพี่เขาอะใคร
ก็ฟิล์มอาคาร SuperCeramic ของ Vdupont นะสิ ป้องกันรังสี UVA UVB ได้สูงถึง 99.99% ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงถึง 97% ลดความร้อนได้สูงถึง 95%
พี่เขาน่ะพูดถูกแล้ว ใครๆก็รู้ เรื่องฟิล์มอาคารและรถยนต์ต้อง Vdupont